สวัสดีครับ ผมช้างนะครับ เป็น Product Planning จาก MGC-ASIA นะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่งาน Electrified Journey by MGC-ASIA นะครับผม ซึ่งงานนี้เราจัดตั้งแต่วันนี้ครับวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ที่ CDC ที่ลาน Oval นะครับ หรือว่าขั้นมาตรง Max Value ก็อยู่ใกล้ๆกันเช่นกันนะครับ บรรยากาศในงานของเรานะครับ ตามตรงๆเลยครับ ก็คือว่า Electrified Journey ก็คือเป็นการเดินทางด้วยรถไฟฟ้านะครับ ซึ่งในแบรนด์ในเครือของ MGC-ASIA ของเรานั้นมีหลากหลายรุ่นนะครับ ก็จะเป็น Ultra Luxury อาทิเช่น Rolls-Royce Maserati รวมถึงที่เป็นแบบ Premium Mass เช่น บี เอ็ม ดับเบิลยู Mini Xpeng Zeekr และ Honda ด้วยนะครับ ซึ่งรถทั้งหมดที่เรานำมา test นั้นเป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผม บรรยากาศเป็นไงเดี๋ยวผมจะพาไปดู แต่ก่อนอื่นผมขอให้ทุกท่านมาที่จุดลงลงทะเบียนกันก่อนนะครับ อยู่ทางซ้ายมือผมนี่เองนะครับ ง่ายๆเลยครับ เพียงแค่ท่านสามารถจองทางออนไลน์ หรือท่าน walk in มาก็ได้เช่นกัน แต่ว่าต้องพกบัตรใบขับขี่มาแบบไม่หมดอายุนะครับผม นี่ข้างๆนี้เลยครับ อ่ามามาที่ลงทะเบียนได้ หรือจองคิวก็ได้ เวลาในการ test drive ของเราจะมีตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มนะครับของทุกวันเลยพุธถึงอาทิตย์เลยนะครับ นี่พอเราเสร็จจากลงทะเบียนเสร็จแล้วก็สามารถมาแวะมาดูตรงบูธโมบิไลก็ดีครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบมีในการแลก point ครับก็มีหลากหลายเลยเป็นแลกของ Sixt ก็ยังดีครับ Sixt คือรถเช่าของเรานะครับโอเค จากตรงนี้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมพามาที่จุดลงทะเบียนใกล้ๆครับไม่ไกล อ่าเราก็เดินข้างหน้าครับตรงนี้จะเห็นตรงข้างหน้าครับ Millennium Auto ตรงนั้นเป็นจุดจุดลงทะเบียนครับเป็นการบีบเรื่องของ safety ก่อนก่อนที่จะไปลงสนามจริงข้างล่างนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีครับในการ briefing ต้องบอกว่า instructor ของเรานั้น นอกจากเป็น instructor เรื่องของ safety แล้วเป็น Product Genius ทั้งหมดของทุกแบรนด์นะครับ ได้มารวมตัวอยู่ที่แบรนด์นี้แบรนด์เดียวเลยครับผมมา มาดูการ กำลังบีบกันอยู่ก็ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีเกินนี้ครับบีบ อ่า เนี่ยพอเขาบีบเสร็จเขาก็จะไปลงสนามกันแล้วนะครับ อันนี้ ก็รุ่นรถเราอย่างที่บอกไปครับ ถ้าอย่างโรลส์รอยก็จะมี Spectre ถ้าเป็น Maserati ก็จะมีรุ่นที่เป็นอ่า Gran Turismo Folgore ที่เป็นไฟฟ้านะครับ ก็จะมี Grecale Folgore ด้วย บี เอ็ม ดับเบิลยู มีหลากหลายเลย บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็จะมีอ่า ไอ ห้า นะครับ มี ไอ เซเว่น นะครับ มี ไอ เอ็กซ์ สาม แล้วก็มี ไอ เอ็กซ์ วัน นะครับสี่รุ่นในการมินิมาด้วยกันทั้งหมด สี่ รุ่นนะฮะ ที่เป็นรุ่นคลาสสิก สาม ประตู จี แอล วัน นะฮะ มาทั้งตัว Cooper เอส อี กับ John Cooper Works E เช่นกัน มาทั้ง สาม ประตูและ Aceman นะครับ มาทั้ง S แล้วก็ต่อ John Cooper Works เช่นกัน ส่วน Honda ก็ไม่น้อยหน้า Honda ก็จะมาในรุ่น อี เอ็น วัน นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศดีกว่า ก็ที่ที่ผมบอกไปมีทั้งหมด เจ็ด แบรนด์มากแล้วก็มากกว่า สิบห้า รุ่นนะครับ นี่นี่เขาก็ briefing กันอยู่นะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูสนามดีกว่าครับมาถ้าอยากเห็นกันแล้วตามผมมาได้เลยครับมา สามรอบครับ รอบแรกจะเป็น instructor ขับให้ก่อน และอีก สอง รอบก็จะเป็นรอบลูกค้านะฮะ แล้วขับเป็นแบบ City Drive ก็คือขับแบบออกถนนใหญ่ด้วยนะครับ โดยใช้เวลา test drive เนี่ยประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ยังไม่รวม briefing นะครับผม เดี๋ยวเจอกัน ขอบคุณครับ ครับ ตอนนี้เราก็กระโดดไปอยู่ในรถ Xpeng จี ซิก ตัวรุ่นที่เป็น All Wheel Drive หรือว่า Performance กันแล้วนะครับ ก็ในการขับรถในสนามครับ รอบแรกเลยเป็นการขับโดย instructor ก่อนนะครับ จะเป็นการขับโดยให้เหมือนกับให้ทางลูกค้าเนี่ยรู้ในเรื่องของลายสนามก่อนนะครับ ก็อย่างที่เห็นกันครับข้างหน้าก็จะมี instructor อยู่ตามจุดต่างๆนะครับ จะคอยให้สัญญาณนะครับ ครับผมแล้วก็รอก่อนนะครับ อันแรกเลยที่เราจะไปเจอนะครับก็จะเป็น double lane change นะฮะ แล้วเดี๋ยวต่อด้วยจะเป็น narrow road หรือว่าเป็นถนนที่แคบนะครับ ก็ตรงนี้ถ้าเกิดรถที่มีขับเคลื่อนแบบ ล้อหลังแบบเลี้ยวได้ก็จะได้เปรียบในจุดนี้ด้วยนะครับ โอเคทั้ง นี่คือในรอบแรกที่ผมขับเองก่อนนะครับแต่อีกสองรอบก็คือจะให้ที่เป็นลูกค้านะฮะลองขับเลย ในระหว่างขับก็จะมี instructor ที่ผมกล่าวไปเบื้องต้นว่า instructor ของเรานั้นเป็น Product Genius ด้วยก็มีอะไรก็ถาม Product ในเชิงลึกได้เช่นกันนะฮะ โอเคครับมาถึงคิวแล้วครับผมก็ไปครับทดสอบช่วงล่างปล่อยไหลครับความเร็วประมาณสิบกว่าๆครับ นี่ เป็นไงครับเด้งดีไหมฮะ ที่เด้งนี่คือช่วงล่างเขาแน่นหนึบครับเวลาขับเร็วๆก็มั่นใจ อ่าผมก็เลี้ยวครับปึ๊บไป นี่ครับทดสอบวงเลี้ยวครับตรงนี้ เรียกได้ว่ารถที่เรามานั้นมีหลากหลายความยาวนะครับมียาวสุดก็จะเป็นห้าเมตรสี่ ห้าเมตรห้านั่นก็คือโรลส์รอยครับยาวมากเลย ขวาไปครับพอเรามาตรงนี้ฮะจุดท้ายๆก็จะเป็นในเรื่องในเรื่องของสลาลมฮะทดทดสอบในเรื่องของการ balance รถครับนี่หักขวา หักซ้ายนะครับ แล้วเราก็หักขวานะครับ ในจุดนี้เราก็จะให้เบรกอยู่ในกรอบครับเพื่อทดสอบระยะเบรกปึ๊บ จบนี่คือรอบแรกนะครับมาเดี๋ยวต่อไปผมถ้าเป็นโฟร์จริงๆคือต่อไปก็จะให้คุณลูกค้าเนี่ยมาลองขับแล้ว นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมจะอยากให้เพิ่มความเร็วหน่อยไหม ได้นะโอเค
ได้ครับ
ข้างหลังเบลพร้อมนะครับ ในตรงนี้ถ้าเป็นโฟร์ปกติผมก็จะมาปล่อยลูกลูกค้าเนี่ยสลับขับกันตรงนี้ ตรงทางเข้าเลยครับ โอเค พร้อมนะครับค่ะสาม สอง หนึ่ง ไปครับลดความเร็วนิดนึงนะครับ ปล่อยไหลครับปึ๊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 บโอเคครับ ขวาครับ แล้วก็ทดสอบวงเลี้ยวครับ เบรกแล้วก็เลี้ยวนิดนึง ในความจริงๆความเร็วที่เราใช้ในสนามเนี่ยจะพยายามไม่เกิน สี่สิบ ครับ หลายคนหลายคนจะมีอาจจะมีคำถามว่าเฮ้ยทำไมขับช้าจัง ซึ่งผมก็อยากจะให้เหมือนกับเป็น ทางเราเนี่ยคือตั้งใจที่ที่แบบว่าอยากจะให้การขับในสนามเนี่ย เหมือนกับการขับบนถนนจริงๆ โดยเราพยายามจำลองอุปสรรคต่างๆ ที่เราเซตไว้เนี้ยว่าเจอทางที่แบบไม่ราบเรียบหรือว่าไปเจอวงเวียนที่มันแคบๆเนี้ยเราก็ได้รู้ว่าที่รถของเราเนี่ยมันไปได้ไหมหรือว่ามันต้องแบบ ไปไปทำอะไรเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคจุดตรงนี้เราก็จะพาออกถนนใหญ่นะครับ โอเคครับ เราจะพาไปวิ่งลูปถนนใหญ่ฮะหลังจากที่เราทดสอบวิ่งข้างในสนามมาแล้วก็ไปลองของจริงกันบ้างนะครับ วิ่งขวาไปนะครับ โอเคครับเป็นลูปสั้นๆครับ ก็จะวิ่งที่จริงมีสองรูทที่เลือกก็คือจะวิ่งข้างในตัว ซี ดี ซี ก็ดีหรือจะวิ่งข้างนอกก็ได้ครับตรงนี้แต่วิ่งข้างนอกเราก็จะไปเข้าอีกโซนหนึ่งใกล้ๆนะครับ ถ้างั้น ตรงนี้ผมขอวิ่งข้างในแล้วกันเพราะข้างนอกรถเริ่มติดนะครับ และรวมไปถึงถ้าสมมติลูกค้าท่านใดอยากจะทดสอบรถที่มีระบบช่วยจอดให้เองอย่างเงี้ยก็สามารถทดสอบได้นะครับในบางรุ่นที่เรามีครับ ก็เรียกได้ว่ามาที่เนี่ยที่เดียวจบก็คืออยากมีข้องใจปัญหาตรงไหนไม่มั่นใจเรื่องระยะทางเรื่องของการชาร์จที่จริงมาที่นี่จบ มาที่นี่ที่เดียวจบได้เลยนะแต่ที่ผมกล่าวไปก็ทุกๆคนนี่เป็น genius ทั้งหมดเขาให้ความรู้ให้ ข้อมูลได้ดีครับตรงนี้ โอเคแล้วนี่ก็คืองานของเรานะครับ ชื่องานว่า Electrified Journey by เอ็ม จี ซี Asia นะครับ ก็จัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ฮะวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ก็ท่านใดก็ถ้าเกิดสนใจงานก็อย่าลืมนะฮะมานัดทดลองขับได้ฮะตามลิงก์ข้างล่างเลยนะครับ หรือว่าจะ walk in มาก็ได้นะฮะแต่แนะนำว่าให้นัดล่วงหน้าก่อนดีกว่านะครับ เนื่องจากตอนนี้ลูกค้าที่เข้ามานั้นคิวค่อนข้างเริ่มเยอะแล้วนะครับ ต่อวันมีวันหนึ่งก็รู้สึกตอนนี้มีประมาณมากกว่าร้อยนัดหมายแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้นัดก่อนมาแล้วจะได้ไม่พลาดไม่รอนานนะครับ สนใจรุ่นไหนก็ถือว่ากำลังตัดสินใจแบบเปรียบเทียบรุ่นไหนอยู่ก็สามารถมาทดลองขับมากกว่า หนึ่ง รุ่นก็ได้นะ ไม่ไม่ให้ว่าต้องเทแค่รุ่นเดียวมากกว่า สอง รุ่นก็ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ครับผมช้านะครับ Product Planning จาก เอ็ม จี ซี Asia ก็ต้องขอฝากงานของเราไปด้วยครับ ก็ยังไงยินดีครับมาเจอกันที่ ซี ดี ซี ได้ที่งานนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ